สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมองโลกแบบวิกรมนั้นยังอยากขยายความเรื่องของเกาหลี ถ้าว่าไปแล้ว นโยบายที่รัฐบาล กำหนดขึ้นมานั้นล้วนแต่เป็นนโยบายที่ส่งเสริม ทำให้สินค้าเกาหลีในต่างประเทศนั้นเป็นที่รู้จัก แล้วในขณะเดียวกันครับสินค้าเกาหลีก็ได้ปรับปรุงคุณภาพขึ้นอีกมากมายเหลือเกิน รัฐบาลนั้นมีนโยบายในเชิงรุกครับ ที่ต้องการส่งเสริมให้บริษัทเกาหลีนั้นออกไปต่างประเทศสิ่งที่จะเห็นได้ก็คือเรื่องของนโยบายให้เงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือแม้กระทั่งให้สิทธิประโยชน์ในเรื่องการลงทุนที่บริษัทต่างๆนั้นไปลงทุนในต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เกิดสายการผลิต ของเกาหลีในต่างประเทศหรือบริษัทเกาหลีใหญ่ๆไปรับงานประมูล ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบสาธารณูปโภค สร้างโรงงานต่างๆในต่างประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว สิ่งที่รัฐบาลเกาหลีหรือคนเกาหลีส่งออกไปนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าเรือบรรทุกน้ำมันเรือเดินสมุทร ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ล้วนแต่เกาหลีเป็นผู้นำทั้งสิ้น ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าขนาดของธุรกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ของเกาหลีนั้นวันนี้มีการขยายตัวอย่างเหลือเชื่อเหลือเกิน บริษัทซัมซุงนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเกาหลีนะครับประธานคือท่านลีคุนยีนั้นมีนโยบายที่จะลุกตลาดต่างประเทศตามนโยบายของรัฐบาลเกาหลีนั่นเอง แล้วซัมซุงนั้นลงทุนมากเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องการค้นคว้าและวิจัย วันนี้ถัวเฉลี่ยซัมซุงนั้นสามารถค้นคว้าและวิจัยสินค้าใหม่ๆออกมาได้ปีละ 3,000 กว่าชิ้น เหลือเชื่อไหมครับว่าสิ่งใหม่ๆที่ซัมซุงผลิตออกมานั้นสามารถขายเข้าไปสู่ตลาดโลกได้ทำให้ซัมซุงนั้นกลายเป็นบริษัทยักษ์1 ใน 100ของโลกเลยทีเดียว วันนี้คงจะเป็นการพิสูจน์แล้วนะครับว่าคนเกาหลีในช่วง 5 ปีถึง 10 ปีที่ผ่านมานั้น สร้างสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่ ก็คือด้านของเทคโนโลยี เกาหลีนั้นสร้าง Data Center ครับให้กับประชาชนของเขาได้ใช้กันทั่วประเทศ Data Center ก็หมายถึงข้อมูลที่สามารถใช้ออนไลน์ได้เหมือนสายโทรศัพท์นี่แหละครับ แล้วทำให้ทุกคนในเกาหลีนั้นสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ เราจะมาคุยกันเรื่องของเกาหลีในคราวหน้านะครับ วันนี้ขออนุญาตแจกหนังสือเช่นเคยครับ ชีวิตใหม่ 10 เล่มแรกสำหรับ ทุกท่านที่ส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์แล้วเราจะคุยกันงวดหน้าต่อเกาหลีครับ สวัสดีครับ